ลำดับที่ หกสิบสาม ขายทอดตลาดห้องชุดโดยปลอดการจำนอง คดีของศาลแพ่งธนบุรี คดีหมายเลขแดงที่ผบหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ทับสองห้าหกสาม ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยจำกัดมหาชนโจทก์และในฐานะผู้รับจำนองหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ นางสาวปรารถนากล้ารบจำเลยที่หนึ่งหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ นางสาววิรยากล้ารบจำเลยที่สองหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ ราคาประเมินเจ้าพนักงานบังคับคดี หนึ่งล้านหกแสนสองหมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าสิบหก บาท
ค่ะลำดับที่ หกสิบสาม ราคาเริ่มต้น หนึ่งล้านหกแสนสามหมื่น บาท เพิ่มภาระไม่น้อยกว่า ห้าหมื่น บาท รับประกัน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท มีท่านใดสนใจราคาเชิญยกป้ายค่ะ ไม่มีผู้สนใจราคาเจ้างานงดการขายค่ะ
ลำดับที่ หกสิบห้า ขายทอดตลาดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้าง สองแปลงรวมกันไปตามสำเนาโฉนดโดยการจำนองติดไป ผู้ซื้อได้ต้องรับภาระหนี้จำนองติดไปด้วย และมีหน้าที่ไปติดต่อเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจเพื่อขอออกใบแทนเอง คดีของศาลแขวงธนบุรี คดีหมายเลขแดงที่ผบห้าห้าเก้าสองทับสองห้าหกหนึ่ง ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนโจทก์หรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ นายชาวนายชาวชาญศักดิ์สิทธิพิทักษ์จำเลยหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะไม่มานะคะ ธนาคารไทยเครดิตเพื่อรายย่อยผู้รับจำนองหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ ราคาประเมินเจ้าพนักงานบังคับคดี สี่ล้านห้าแสนสี่หมื่นหกพันสี่สิบ บาท
ค่ะลำดับที่ หกสิบห้า เป็นการขายโดยการจำนองติดไปนะคะ ภาระหนี้จำนองในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าห้าแปด เป็นเงิน สองล้านสี่แสนแปดหมื่นสามพัน บาท หากภาระหนี้จำนองแล้วราคาเริ่มต้นที่ สองล้านเจ็ดหมื่น บาท เพิ่มภาระไม่น้อยกว่า ห้าหมื่น บาท รับประกัน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท มีท่านใดสนใจราคาเชิญยกป้ายค่ะ ไม่มีท่านใดสนใจราคาเจ้างานงดการขายค่ะ
ลำดับที่ หกสิบเจ็ด ขายทอดตลาดห้องชุดโดยปลอดการจำนอง คดีของศาลแขวงธนบุรี คดีหมายเลขแดงที่ผบหนึ่งแปดสี่สี่ทับสองห้าหกสอง นิติบุคคลอาคารชุดลุมพินีวิวราชราชบูรณะริเวอร์วิวโจทก์หรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ นางสาวจริยากุยปวงจำเลยหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนผู้รับจำนองหรือผู้แทนมาดูแลการขายนะคะ ถือบัตรสีเหลืองหมายเลขศูนย์ห้าศูนย์ห้าสี่สองค่ะ ราคาประเมินเจ้าพนักงานบังคับคดี หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท
ค่ะลำดับที่ หกสิบเจ็ด ราคาเริ่มต้น เก้าแสนแปดหมื่น บาท เพิ่มภาระไม่น้อยกว่า สามหมื่น บาท รับประกัน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท มีท่านใดสนใจราคาเชิญยกป้ายค่ะ ไม่มีท่านใดสนใจราคาเจ้างานงดการขายค่ะ
ลำดับที่ หกสิบแปด ขายทอดตลาดห้องชุดตามสำเนาหนังสือกรรมสิทธิ์ห้องชุดโดยปลอดการจำนอง ผู้ซื้อได้มีหน้าที่ไปติดต่อเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจเพื่อขอออกใบแทนเอง คดีของศาลจังหวัดลำพูน คดีหมายเลขแดงที่ผบแปดศูนย์ทับสองห้าหกสาม ธนาคารเกียรตินาคินจำกัดมหาชนโจทก์หรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ นางสาวเนตรคณิตเฉลิมวงศ์จำเลยหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ ธนาคารออมสินผู้รับจำนองหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ ราคาประเมินเจ้าพนักงานบังคับคดี สองล้านหกแสนห้าหมื่น ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด บาท
ค่ะลำดับที่ หกสิบแปด ราคาเริ่มต้น สองล้านหกแสนหกหมื่น บาท เพิ่มครั้งละไม่น้อยกว่า ห้าหมื่น บาท รับประกัน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท มีท่านใดสนใจราคาเชิญยกป้ายค่ะ ไม่มีท่านใดสนใจราคาเจ้างานงดการขายค่ะ
ลำดับที่ หกสิบเก้า ขายทอดตลาดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างตามสำเนาโฉนดโดยปลดการจำนอง ผู้ซื้อได้มีหน้าที่ไปติดต่อเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจเพื่อขอออกใบแทนเอง คดีของศาลแพ่งธนบุรีคดีหมายเลขแดงที่ผบหนึ่งห้าศูนย์สี่ทับสองห้าหกสอง ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนโจทก์หรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ นางสาวอำไพนินิมิตรัตนะจำเลยหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนผู้รับจำนองหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ มานะคะ ถือบัตรสีส้มหมายเลขศูนย์สี่สองค่ะ ราคาประเมินเจ้าพนักงานบังคับคดี หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบบาท
ค่ะลำดับที่ หกสิบเก้า ราคาเริ่มต้น หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่น บาท เพิ่มครั้งละไม่น้อยกว่า ห้าหมื่น บาท รับประกัน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท มีท่านใดสนใจราคาเชิญยกป้ายค่ะ หนึ่งห้าศูนย์หนึ่ง รับราคาค่ะ
ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างตามสำเนาโฉนดที่จะขายที่ดินโฉนดเลขที่ หนึ่งแปดเจ็ดสามเจ็ด ตำบลบางปะกอก อำเภอราชบูรณะ กรุงเทพมหานคร เนื้อที่ตามโฉนด สิบห้า เศษ สิบห้า เศษ หนึ่งส่วนสิบ ตารางวา สภาพที่ดินมีสิ่งปลูกสร้างที่จะขายด้วยคือตึกแถวสามชั้นเลขทะเบียนที่ สามหกสามทับหนึ่งสอง จำนวนหนึ่งคูหา
ค่ะตอนนี้ราคาที่ผู้ผู้ถือแผ่นป้ายหมายเลขหนึ่งห้าศูนย์หนึ่ง หนึ่งห้าหนึ่งห้าให้เพิ่มค่ะ หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งให้เพิ่มค่ะ หนึ่งห้าหนึ่งห้าให้เพิ่มค่ะ ศูนย์ห้าหกสามให้เพิ่มค่ะ หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งให้เพิ่มค่ะ หนึ่งห้าหนึ่งห้าให้เพิ่มค่ะ ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งให้เพิ่มค่ะ หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งให้เพิ่มค่ะ หนึ่งห้าสี่ศูนย์ให้เพิ่มค่ะ ค่ะตอนนี้ราคาที่ผู้ถือแผ่นป้ายหมายเลขหนึ่งห้าสี่ศูนย์ที่ราคา หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท มีท่านใดเสนอราคาเพิ่มอีกไหมคะ หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งให้เพิ่มค่ะ ค่ะตอนนี้ราคาที่ผู้ถือแผ่นป้ายหมายเลขหนึ่งห้าศูนย์หนึ่งมีท่านใดเสนอราคาเพิ่มอีกไหมคะ ไม่มีแล้วนะคะ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นบาทหนึ่ง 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 หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นบาทสอง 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 ตอนนี้ราคาที่ผู้ถือแผ่นป้ายหมายเลขหนึ่งห้าศูนย์หนึ่งที่ราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นบาท มีท่านใดเสนอราคาเพิ่มอีกไหมคะ ไม่มีแล้วนะคะ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นบาทสาม เจ้างานขอไม่ขายให้ผู้ถือแผ่นป้ายหมายเลขหนึ่งห้าศูนย์หนึ่งที่ราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นบาทค่ะ
ลำดับที่ เจ็ดสิบ ขายทอดตลาดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างโดยปลอดการจำนอง คดีของศาลแขวงธนบุรี คดีหมายเลขแดงที่ ผบเก้าเก้าหนึ่งศูนย์ทับสองห้าห้าเก้า ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน โจทก์หรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ นางสาววิภาวรินทร์หยวกทิพย์จำเลยหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน ผู้รับจำนองหรือผู้แทนมาดูแลการขายนะคะ ถือบัตรสีเหลืองหมายเลขศูนย์ห้าสี่ห้าค่ะนางสระนายสราวุธแจกเกาะผู้ถือกรรมสิทธิ์ร่วมหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ ราคาประเมินเจ้าพนักงานบังคับคดี หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า บาท
ค่ะลำดับที่เจ็ดสิบราคาเริ่มต้น หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่น บาท เพิ่มครั้งละไม่น้อยกว่า ห้าหมื่น บาท รับประกัน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท มีท่านใดสนใจรับราคาเชิญยกป้ายค่ะ ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งรับราคาค่ะ
ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างที่จะขายที่ดินโฉนดเลขที่ หนึ่งสี่สองเจ็ดเก้า ตำบลบางมด อำเภอจอมทอง กรุงเทพมหานคร เนื้อที่ตามโฉนด สิบแปดจุดสามศูนย์ ตารางวา สภาพที่ดินมีสิ่งปลูกสร้างที่จะขายด้วยคือทาวน์เฮาส์สองชั้นเลขทะเบียนที่ ห้าเจ็ดเก้าทับสองเจ็ดสอง จำนวนหนึ่งหลัง
ค่ะตอนนี้ราคาที่ผู้ถือแผ่นป้ายหมายเลขศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง ศูนย์ห้าสี่ห้าให้เพิ่มค่ะ ค่ะตอนนี้ราคาที่ผู้ถือแผ่นป้ายหมายเลขศูนย์ห้าสี่ห้าที่ราคา หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่น บาท มีท่านใดเสนอราคาเพิ่มอีกไหมคะ มีเชิญยกป้ายได้เลยนะคะ ไม่มีแล้วนะคะ หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่น บาทหนึ่ง หนึ่งล้านศูนย์ห้าเจ็ดหกให้เพิ่มค่ะ ศูนย์ห้าสี่ห้าให้เพิ่มค่ะ ค่ะตอนนี้ราคาที่ผู้ถือแผ่นป้ายหมายเลขศูนย์ห้าสี่ห้าที่ราคา หนึ่งล้านห้าแสนหนึ่งหมื่น บาท มีท่านใดเสนอราคาเพิ่มอีกไหมคะ มีไหมคะ ไม่มีแล้วนะคะ หนึ่งล้านห้าแสนหนึ่งหมื่น บาทหนึ่ง ศูนย์ห้าเจ็ดหกให้เพิ่มค่ะ ศูนย์ห้าสี่ห้าให้เพิ่มค่ะ ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งให้เพิ่มค่ะ ศูนย์ห้าสี่ห้าให้เพิ่มค่ะ ค่ะตอนนี้ราคาที่ผู้ถือแผ่นป้ายหมายเลขศูนย์ห้าสี่ห้าที่ราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่น บาท มีท่านใดเสนอราคาเพิ่มอีกไหมคะ มีเชิญยกป้ายได้เลยนะคะ ไม่มีแล้วนะคะ หนึ่งล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่น บาทหนึ่ง หนึ่งล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่น บาทหนึ่ง หนึ่งล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่น บาทหนึ่ง หนึ่งล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่น บาทสอง หนึ่งล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่น บาทสอง หนึ่งห้าหนึ่งสี่ให้เพิ่มค่ะ ค่ะตอนนี้ราคาที่ผู้ถือแผ่นป้ายหมายเลขหนึ่งห้าหนึ่งสี่ ศูนย์ห้าสี่ห้าให้เพิ่มค่ะ ค่ะตอนนี้ราคาที่ผู้ถือแผ่นป้ายหมายเลขศูนย์ห้าสี่ห้าที่ราคา หนึ่งล้านแปดแสนหนึ่งหมื่น บาท มีท่านใดเสนอราคาเพิ่มอีกไหมคะ มีเชิญยกป้ายได้เลยนะคะ ไม่มีแล้วนะคะ หนึ่งล้านแปดแสนหนึ่งหมื่น บาทหนึ่ง หนึ่งล้านแปดแสนหนึ่งหมื่น บาทหนึ่ง หนึ่งล้านแปดแสนหนึ่งหมื่น บาทหนึ่ง หนึ่งล้านแปดแสนหนึ่งหมื่น บาทสอง หนึ่งล้านแปดแสนหนึ่งหมื่น บาทสอง หนึ่งล้านแปดแสนหนึ่งหมื่น บาทสอง ตอนนี้ราคาที่ผู้ถือแผ่นป้ายหมายเลขศูนย์ห้าสี่ห้าที่ราคา หนึ่งล้านแปดแสนหนึ่งหมื่น บาท มีท่านใดเสนอราคาเพิ่มอีกไหมคะ ไม่มีแล้วนะคะ หนึ่งล้านแปดแสนหนึ่งหมื่น บาทสาม สำนักงานความไปขายให้ผู้ถือแผ่นป้ายหมายเลขศูนย์ห้าสี่ห้าที่ราคา หนึ่งล้านแปดแสนหนึ่งหมื่น บาทค่ะ
ลำดับที่ เจ็ดสิบสอง ขายทอดตลาดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างโดยปลอดการจำนอง คดีของศาลจังหวัดพระโขนง คดีหมายเลขแดงที่ ผบห้าศูนย์สี่ทับสองห้าหกสอง บริษัทบัตรกรุงไทยจำกัดมหาชนโจทก์หรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ นางนวรัตน์ฉันทะสิริพันธ์จำเลยหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ บริษัทบริหารสินทรัพย์ราชการจำกัดผู้รับจำนองหรือผู้แทนมาดูแลการขายนะคะ ถือบัตรสีเหลืองหมายเลขศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้าค่ะ ราคาประเมินเจ้าพนักงานบังคับคดี สองล้านหกแสนหกแสนเก้าหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบหกบาทเก้าสิบสตางค์
ค่ะลำดับที่ เจ็ดสิบสอง ราคาเริ่มต้น สองล้านเจ็ดแสนบาท เพิ่มครั้งละไม่น้อยกว่า ห้าหมื่น บาท รับประกัน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท มีท่านใดสนใจราคาเชิญยกป้ายค่ะ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้า รับราคาค่ะ
ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างที่จะขายที่ดินโฉนดเลขที่ แปดสองหกสาม ตำบลทุ่งครุ อำเภอทุ่งครุ กรุงเทพมหานคร เนื้อที่ตามโฉนด ห้าสิบ ตารางวา สภาพที่ดินมีสิ่งปลูกสร้างที่จะทำการขายด้วยคือ บ้านพักอาศัยตึกสองชั้นเลขทะเบียนที่ สิบห้าทับสี่หนึ่ง จำนวนหนึ่งหลัง
ค่ะตอนนี้ราคาที่ผู้ถือแผ่นป้ายหมายเลข ศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้า ที่ราคา สองล้านเจ็ดแสนบาท มีท่านใดเสนอราคาเพิ่มอีกไหมคะ มีไหมคะ ไม่มีแล้วนะคะ สองล้านเจ็ดแสนบาทหนึ่ง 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 สองล้านเจ็ดแสนบาทสอง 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 ตอนนี้ราคาที่ผู้ถือแผ่นป้ายหมายเลข ศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้า ที่ราคา สองล้านเจ็ดแสนบาท มีท่านใดเสนอราคาเพิ่มอีกไหมคะ ไม่มีแล้วนะคะ สองล้านเจ็ดแสนบาทสาม เจ้าพนักงานขอไม่ขายให้ผู้ถือแผ่นป้ายหมายเลข ศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้า ที่ราคา สองล้านเจ็ดแสนบาทค่ะ
ลำดับที่ เจ็ดสิบสี่ ขายทอดตลาดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างโดยปลอดการจำนอง คดีของศาลแพ่งธนบุรี คดีหมายเลขแดงที่ ผบสามศูนย์ห้าแปดทับสองห้าหกสอง บริษัทโตโยต้าลีสซิ่งประเทศไทยจำกัดโจทก์หรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ นายนายอธิวัฒน์จงวิจงวิเศษโชค จำเลยหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ บริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิทจำกัดผู้รับจำนองหรือผู้แทนมาดูแลการขายนะคะ ถือบัตรสีส้มหมายเลข ศูนย์สองศูนย์ค่ะ ราคาประเมินเจ้าพนักงานบังคับคดี สองล้านสามแสนหกหมื่นเก้าร้อยบาท
ค่ะลำดับที่ เจ็ดสิบสี่ ราคาเริ่มต้น สองล้านสามแสนเจ็ดหมื่น บาท เพิ่มครั้งละไม่น้อยกว่า ห้าหมื่น บาท รับประกัน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท มีท่านใดสนใจราคาเชิญยกป้ายค่ะ หนึ่งห้าสองเจ็ด รับราคาค่ะ
ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างที่จะทำการขายที่ดินโฉนดเลขที่ หนึ่งสามศูนย์ห้าศูนย์ ตำบลบางแค อำเภอบางแค กรุงเทพมหานคร เนื้อที่ตามโฉนด ยี่สิบสอง ตารางวา สภาพที่ดินมีสิ่งปลูกสร้างที่จะขายด้วยคือทาวน์เฮาส์สามชั้นเลขทะเบียนที่ สามสิบเก้าทับสองเก้า จำนวนหนึ่งหลัง
ค่ะตอนนี้ราคาที่ผู้ถือแผ่นป้ายหมายเลข หนึ่งห้าสองเจ็ด ที่ราคา สองล้านสามแสนเจ็ดหมื่น บาท มีท่านใดเสนอราคาเพิ่มอีกไหมคะ ศูนย์ห้าเจ็ดห้า ให้เพิ่มค่ะ หนึ่งห้าสามสาม ให้เพิ่มค่ะ ศูนย์ห้าเจ็ดห้า ให้เพิ่มค่ะ ค่ะตอนนี้ราคาที่ผู้ถือแผ่นป้ายหมายเลข ศูนย์ห้าเจ็ดห้า ที่ราคา สองล้านห้าแสนสองหมื่น บาท มีท่านใดเสนอราคาเพิ่มอีกไหมคะ มีเชิญยกป้ายได้เลยนะคะ ไม่มีแล้วนะคะสองหนึ่งห้าสามสามให้เพิ่มค่ะ ศูนย์ห้าเจ็ดห้าให้เพิ่มค่ะ ตอนนี้ราคาที่ผู้ถือแผ่นป้ายหมายเลขศูนย์ห้าเจ็ดห้าที่ราคาสองล้านหกแสนสองหมื่นบาทมีท่านใดเสนอราคาเพิ่มอีกไหมคะ มีเชิญยกป้ายได้เลยนะคะ ไม่มีแล้วนะคะสอง หนึ่งห้าสองเจ็ดให้เพิ่มค่ะ ศูนย์ห้าเจ็ดห้าให้เพิ่มค่ะ ค่ะ ตอนนี้ราคาที่ผู้ถือแผ่นป้ายหมายเลขศูนย์ห้าเจ็ดห้ามีท่านใดเสนอราคาเพิ่มอีกไหมคะ ไม่มีแล้วนะคะสองล้านเจ็ดแสนสองหมื่นบาทหนึ่ง สองล้านเจ็ดแสนสองหมื่นบาทหนึ่ง สองล้านเจ็ดแสนสองหมื่นบาทหนึ่ง สองล้านเจ็ดแสนสองหมื่นบาท ขออภัยค่ะ ตอนนี้ราคาสองล้านเจ็ดแสนสองหมื่นบาทอยู่ที่ผู้ถือแผ่นป้ายหมายเลขศูนย์ห้าเจ็ดห้า มีท่านใดเสนอราคาเพิ่มอีกไหมคะ ไม่มีแล้วนะคะสองล้านเจ็ดแสนสองหมื่นบาทหนึ่ง สองล้านเจ็ดแสนสองหมื่นบาทหนึ่ง สองล้านเจ็ดแสนสองหมื่นบาทหนึ่ง สองล้านเจ็ดแสนสองหมื่นบาทสอง สองล้านเจ็ดแสนสองหมื่นบาทสอง หนึ่งห้าสองเจ็ดให้เพิ่มค่ะ ศูนย์ห้าเจ็ดห้าให้เพิ่มค่ะ ค่ะ ตอนนี้ราคาที่ผู้ถือแผ่นป้ายหมายเลขศูนย์ห้าเจ็ดห้าที่ราคาสองล้านแปดแสนสองหมื่นบาท มีท่านใดเสนอราคาเพิ่มอีกไหมคะ ไม่มีแล้วนะคะสองล้านแปดแสนสองหมื่นบาทหนึ่ง สองล้านแปดแสนสองหมื่นบาทหนึ่ง สองล้านแปดแสนสองหมื่นบาทหนึ่ง สองล้านแปดแสนสองหมื่นบาทสอง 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 ตอนนี้ราคาที่ผู้ถือแผ่นป้ายหมายเลขศูนย์ห้าเจ็ดห้าที่ราคาสองล้านแปดแสนสองหมื่นบาท มีท่านใดเสนอราคาเพิ่มอีกไหมคะ ไม่มีแล้วนะคะสองล้านแปดแสนสองหมื่นบาทสามจำงานความไปขายให้ผู้ถือแผ่นป้ายหมายเลขศูนย์ห้าเจ็ดห้าที่ราคาสองล้านแปดแสนสองหมื่นบาทค่ะ
ลำดับที่ เจ็ดสิบห้า ขายทอดตลาดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างโดยปลอดการจำนอง คดีของศาลแพ่งธนบุรีคดีหมายเลขแดงที่ผบหนึ่งสามสามสี่ทับสองห้าหกศูนย์ นายมานพปัญจปัญจกบุตรโจทก์และในฐานะผู้รับจำนองหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ นางกลอยใจสุจิตจูนจำเลยหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ ราคาประเมินเจ้าพนักงานบังคับคดี หนึ่งล้านสองหมื่นสามพันห้าร้อยหกสิบห้า บาท
ค่ะลำดับที่เจ็ดสิบห้าราคาเริ่มต้น เจ็ดแสนสองหมื่น บาท เพิ่มครั้งละไม่น้อยกว่า สามหมื่น บาท รับประกัน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท มีท่านใดเสนอราคา ขออภัยค่ะ มีท่านใดสนใจรับราคาเชิญยกป้ายค่ะ ไม่มีผู้สนใจรับราคาเจ้างานงดการขายค่ะ
ลำดับที่ เจ็ดสิบเจ็ด ขายทอดตลาดห้องชุดโดยปลอดการจำนอง คดีของศาลแพ่งธนบุรีคดีหมายเลขแดงที่ผบสามหนึ่งห้าสองทับสองห้าหกศูนย์ ธนาคารทหารไทยจำกัดมหาชนโจทก์หรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ นายวันเฉลิมโลกโบจำเลยหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ ธนาคารทิสโก้จำกัดมหาชนผู้รับจำนองหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ ราคาประเมินเจ้าพนักงานบังคับคดี หนึ่งล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นหกพันเก้าร้อยสี่สิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์
ค่ะลำดับที่เจ็ดสิบเจ็ดราคาเริ่มต้น หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท เพิ่มคาระไม่น้อยกว่า ห้าหมื่น บาท รับประกัน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท มีท่านใดสนใจรับราคาเชิญยกป้ายค่ะ ไม่มีผู้สนใจรับราคาเจ้างานงดการขายค่ะ
ลำดับที่ แปดสิบ ขายทอดตลาดห้องชุดโดยปลอดการจำนองศาลคดีของศาลจังหวัดนนทบุรีคดีหมายเลขแดงที่ผบห้าหนึ่งแปดหกทับสองห้าหกหนึ่งธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนโจทก์และในฐานะผู้รับจำนองหรือผู้แทนมาดูแลการขายนะคะถือบัตรสีส้มหมายเลขศูนย์สามเจ็ดค่ะนางสาวนภัสนินพงษ์จำเลยหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะไม่มานะคะราคาประเมินเจ้าพนักงานบังคับคดี หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยแปดบาทห้าสิบสตางค์
ค่ะลำดับที่แปดสิบราคาเริ่มต้น หนึ่งล้านหกแสนเจ็ดหมื่น บาท เพิ่มคาระไม่น้อยกว่า ห้าหมื่น บาท รับประกัน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท มีท่านใดสนใจราคาเชิญยกป้ายค่ะ ไม่มีผู้สนใจรับราคาเจ้างานงดการขายค่ะ
ลำดับที่ แปดสิบเอ็ด ขายทอดตลาดห้องชุดโดยปลอดการจำนองคดีของศาลจังหวัดเพชรบุรีคดีหมายเลขแดงที่ หนึ่งสี่สองทับสองห้าหกสอง บริษัทบริหารสินทรัพย์เจจำกัดผู้สวมสิทธิแทนโจทก์และในฐานะผู้รับจำนองหรือผู้แทนมาดูแลการขายนะคะถือบัตรสีเหลืองหมายเลขศูนย์ศูนย์สองสี่ค่ะนางสาวสุธารัตน์สุปรีดานุวัฒน์จำเลยหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะไม่มานะคะราคาประเมินเจ้าพนักงานบังคับคดี หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นเก้าพันหกร้อยเก้าสิบสอง บาท
ค่ะลำดับที่แปดสิบเอ็ดราคาเริ่มต้น หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่น บาท เพิ่มคาระไม่น้อยกว่า ห้าหมื่น บาท รับประกัน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท มีท่านใดสนใจรับราคาเชิญยกป้ายค่ะ ไม่มีผู้สนใจรับราคาเจ้างานงดการขายค่ะ
ลำดับที่ แปดสิบสาม ขายทอดตลาดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างโดยปลอดการจำนองคดีของศาลจังหวัดนนทบุรีคดีหมายเลขแดงที่ผบหนึ่งหกแปดศูนย์ทับสองห้าหกสองบริษัทบริษัทบริหารสินทรัพย์ เอส ดับเบิลยู พี จำกัดผู้สวมสิทธิแทนโจทก์และในฐานะผู้รับจำนองหรือผู้แทนมาดูแลการขายนะคะถือบัตรสีเหลืองหมายเลขศูนย์ศูนย์ศูนย์สองค่ะ นายอัศวินสิงห์เดโชจำเลยหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะไม่มานะคะราคาประเมินเจ้าพนักงานบังคับคดี สองล้านห้าแสนสามหมื่นหกพันแปดสิบเก้า บาท
ค่ะลำดับที่แปดสิบสามราคาเริ่มต้น สองล้านห้าแสนสี่หมื่น บาท เพิ่มคาระไม่น้อยกว่า ห้าหมื่น บาท รับประกัน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท มีท่านใดสนใจรับราคาเชิญยกป้ายค่ะ ศูนย์ห้าสามศูนย์รับราคาค่ะ
ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างที่จะทำการขายที่ดินโฉนดเลขที่ หนึ่งสี่เก้าแปดสี่ ตำบลบางบอน อำเภอบางบอน กรุงเทพมหานคร เนื้อที่ตามโฉนด สี่สิบจุดหก ตารางวา สภาพที่ดินมีสิ่งปลูกสร้างที่จะขายด้วยคือ บ้านแฝดสองชั้นเลขทะเบียนที่ ห้าทับหนึ่งหนึ่งเจ็ด จำนวนหนึ่งหลัง
ค่ะตอนนี้ราคาที่ผู้ถือแผ่นป้ายหมายเลขศูนย์ห้าสามศูนย์ที่ราคา สองล้านห้าแสนสี่หมื่น บาท มีท่านใดเสนอราคาเพิ่มอีกไหมคะ มีเชิญยกป้ายได้เลยนะคะ ศูนย์ห้าสี่สามให้เพิ่มค่ะ ค่ะตอนศูนย์ห้าสามศูนย์ให้เพิ่มค่ะ ตอนนี้ราคาที่ผู้ถือแผ่นป้ายหมายเลขศูนย์ห้าสามศูนย์ ศูนย์ห้าสี่สามให้เพิ่มค่ะ ค่ะตอนนี้ราคาที่ผู้ถือแผ่นป้ายหมายเลขศูนย์ห้าสี่สามที่ราคาสองล้านหกแสนเก้าหมื่นบาทมีท่านใดเสนอราคาเพิ่มอีกไหมคะมีเชิญยกป้ายได้เลยนะคะ ศูนย์ห้าสามศูนย์ให้เพิ่มค่ะ ตอนนี้ราคาที่ผู้ถือแผ่นป้ายหมายเลขศูนย์ห้าสามศูนย์มีท่านใดสนใจเสนอราคาเพิ่มอีกไหมคะ ศูนย์ห้าสี่สามให้เพิ่มค่ะ ค่ะตอนนี้ราคาที่ผู้ถือแผ่นป้ายหมายเลขศูนย์ห้าสี่สามที่ราคาสองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาทมีท่านใดเสนอราคาเพิ่มอีกไหมคะ ศูนย์ห้าสามศูนย์ให้เพิ่มค่ะ ค่ะตอนนี้ราคาที่ผู้ถือแผ่นป้ายหมายเลขศูนย์ห้าสามศูนย์ที่ราคาสองล้านแปดแสนสี่หมื่นบาทมีท่านใดเสนอราคาเพิ่มอีกไหมคะมีเชิญยกป้ายได้เลยนะคะ ไม่มีแล้วนะคะสองล้านแปดแสนสี่หมื่นบาทหนึ่งสองล้านแปดแสนสี่หมื่น ขออภัยค่ะสองล้านแปดแสนสี่หมื่นบาทหนึ่งสองล้านแปดแสนสี่หมื่นบาทหนึ่งสองล้านแปดแสนสี่หมื่นบาทหนึ่ง สองล้านแปดแสนสี่หมื่นบาทสองสองล้านแปดแสนสี่หมื่นบาทสองสองล้านแปดแสนสี่หมื่นบาทสองตอนนี้ราคาอยู่ที่ผู้ถือแผ่นป้ายศูนย์ห้าสี่สามให้เพิ่มค่ะ ค่ะตอนนี้ราคาที่ผู้ถือแผ่นป้ายหมายเลขศูนย์ห้าสี่สามที่ราคาสองล้านแปดแสนเก้าหมื่นบาทมีท่านใดเสนอราคาเพิ่มอีกไหมคะมีเชิญยกป้ายได้เลยนะคะ ไม่มีแล้วนะคะสองล้านแปดแสนเก้าหมื่นบาทหนึ่งสองล้านแปดแสนเก้าหมื่นบาทหนึ่ง ศูนย์ห้าสามศูนย์ให้เพิ่มค่ะ มีท่านใดเสนอราคาเพิ่มอีกไหมคะ ค่ะตอนนี้ราคาที่ผู้ถือแผ่นป้ายหมายเลขศูนย์ห้าสามศูนย์ที่ราคาสองล้านเก้าแสนสี่หมื่นบาทมีท่านใดเสนอราคาเพิ่มอีกไหมคะ ไม่มีแล้วนะคะสองล้านเก้าแสนสี่หมื่นบาทหนึ่งสองล้านเก้าแสนสี่หมื่นบาทหนึ่งสองล้านเก้าแสนสี่หมื่นบาทหนึ่ง สองล้านเก้าแสนสี่หมื่นบาทสองสองล้านเก้าแสนสี่หมื่นบาทสองสองล้านเก้าแสนสี่หมื่นบาทสองตอนนี้ราคาที่ผู้ถือแผ่นป้ายหมายเลขศูนย์ห้าสามศูนย์ที่ราคาสองล้านเก้าแสนสี่หมื่นบาทมีท่านใดเสนอราคาเพิ่มอีกไหมคะ ไม่มีแล้วนะคะสองล้านเก้าแสนสี่หมื่นบาทสามเจ้างานเขาไม่ขายให้ผู้ถือแผ่นป้ายหมายเลขศูนย์ห้าสามศูนย์ที่ราคาสองล้านเก้าแสนสี่หมื่นบาทค่ะ
ลำดับที่ แปดสิบห้า ขายทอดตลาดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างโดยปลอดการจำนอง คดีของศาลจังหวัดนนทบุรี คดีหมายเลขแดงที่ ผบห้าหนึ่งสามสองทับสองห้าหกสอง ธนาคารอาคารสงเคราะห์โจทก์และในฐานะผู้รับจำนองหรือผู้แทนมาดูแลการขายนะคะ ถือบัตรสีเหลืองหมายเลข ศูนย์ศูนย์สองแปด ค่ะ นายเทวันวิริขิตกุล จำเลยหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ ราคาประเมินเจ้าพนักงานบังคับคดี สี่ล้านเก้าแสนสองหมื่นแปดร้อยแปดบาทสิบสตางค์
ค่ะลำดับที่แปดสิบห้าราคาเริ่มต้นสี่ล้านเก้าแสนสามหมื่นบาทเพิ่มภาระไม่น้อยกว่า ห้าหมื่น บาทรับประกัน สองแสนห้าหมื่น บาทมีท่านใดสนใจราคาเชิญยกป้ายค่ะศูนย์ศูนย์สองแปดรับราคาค่ะ
ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างที่จะทำการขายที่ดินโฉนดเลขที่ หนึ่งเจ็ด สี่เก้าเก้าศูนย์ ตำบลแสมดำ อำเภอบางขุนเทียน กรุงเทพมหานคร เนื้อที่ตามโฉนด เจ็ดสิบสี่จุดหนึ่ง ตารางวา สภาพที่ดินมีสิ่งปลูกสร้างที่จะขายด้วยคือ บ้านพักอาศัยตึกสองชั้นเลขทะเบียนที่ สองทับแปด จำนวนหนึ่งหลัง
ค่ะ ตอนนี้ราคาที่ผู้ถือแผ่นป้ายหมายเลข ศูนย์ศูนย์สองแปด ที่ราคา สี่ล้านเก้าแสนสามหมื่น บาท มีท่านใดเสนอราคาเพิ่มอีกไหมคะ ศูนย์หกหนึ่งหก ให้เพิ่มค่ะ ศูนย์ศูนย์สองแปด ให้เพิ่มค่ะ ศูนย์หกหนึ่งหก ให้เพิ่มค่ะ ศูนย์ศูนย์สองแปด ให้เพิ่มค่ะ ศูนย์ศูนย์สองแปด เสนอราคาค่ะ เจ็ดล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่น ศูนย์ศูนย์สองแปด เสนอราคาที่ เจ็ดล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่น นะคะ ตอนนี้ราคาที่ผู้ถือแผ่นป้ายหมายเลขเจ็ดละ ขออภัยค่ะ ตอนนี้ราคาที่ผู้ถือแผ่นป้ายหมายเลข ศูนย์ศูนย์สองแปด ที่ราคา เจ็ดล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่น บาท มีท่านใดเสนอราคาเพิ่มอีกไหมคะ มีเชิญยกป้ายได้เลยนะคะ ไม่มีแล้วนะคะ เจ็ดล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่น บาท หนึ่ง เจ็ดล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่น บาท หนึ่ง เจ็ดล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่น บาท หนึ่ง เจ็ดล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่น บาท สอง เจ็ดล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่น บาท สอง เจ็ดล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่น บาท สอง ตอนนี้ราคาอยู่ที่ผู้ถือแผ่นป้ายหมายเลข ศูนย์ศูนย์สองแปด ที่ราคา เจ็ดล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่น บาท มีท่านใดเสนอราคาเพิ่มอีกไหมคะ ไม่มีแล้วนะคะ เจ็ดล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่น บาท สาม จำงานเคาะไม่ขายให้ผู้ถือแผ่นป้ายหมายเลข ศูนย์ศูนย์สองแปด ที่ราคา เจ็ดล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่น บาทค่ะ